สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝ้ายพามาชมสามบอนสีนะคะ ที่เรียกได้ว่าสวยหวานนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าการเจริญเติบโตของเขานี่นะคะ สมบูรณ์ มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกมาเนี่ยใบใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูกันไปเลยนะคะว่า คืออะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่ต้นแรกนะคะ ต้นนี้ฝ้ายได้มานะคะ คือไม่ทราบชื่อนะคะก็เลย เนาะก็คือเลยเรียกเขาว่าลูกไม้นะคะ แต่เป็นลูกไม้คือเห็นไหมคะว่าสีแดงแบบ เข้มแล้วก็สวยมากๆค่ะ ฟอร์มของเขาออกมานี่คือเรียกได้ว่าสวยจริงๆนะคะ นี่ใบใหม่ของเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ คือสีแดงและกลมกลมนะคะท่านผู้ชมใครทราบว่าชื่ออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะ คือสวยมากๆค่ะ คืออันนี้คือมือฝ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆค่ะ หลงรักเลยนะคะ ถัดออกมาชื่อน้องโพแก้วนะคะ สีชมพูนมนมเย็นหวานๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยมากๆค่ะ ฟอร์มเขาเห็นไหมคะท่านผู้ชม จะเห็นว่าเขาออกมานี่แบบ คือใบนี่คือฟอร์มสวยมากๆค่ะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ ถัดออกมาต้นนี้นะคะ ได้มาในนามเดือนบอนสีเดือนกันยายนนะคะ ต้นนี้นะ อันนี้คือใบใบนี้ค่ะ ตอนที่เขายังไม่แก่แก่ต้นนะคะ คือเขาจะไม่ใช่สีนี้นะคะ มันจะออกไปทางสี สีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าพอเขาเริ่มออกใบอะค่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ คืออันนี้คือบอนสีเดือนกันยายนถูกต้องไหมคะท่านผู้ชมทราบคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสวยมากๆค่ะ เป็นบอนสีที่แปลกมากๆเลยใช่ไหมคะ คือเขามีจุดสีชมพูหวานๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วคือนี่ก็คือสามบอนสีนะคะ ที่ฝ้ายเนี่ย คือชื่นชอบมากๆนะคะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็ใบสวยนะคะ แล้วก็ฟอร์มสวย สีก็คือสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ แดง ชมพูนะคะ แล้วก็คือเนี่ยค่ะ จุดสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอ้อก่อนจบกันไปนะคะ ขอถามท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ ว่าสามต้นนี้นะคะ บอนสีต้นใดที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชื่นชอบมากที่สุดนะคะอ่ะอันนี้คือต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง และต้นที่สามนะคะ คอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะคะสำหรับฝ้ายเลือกสามต้นเลยค่ะ เลือกไม่ถูกนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ